Observer Pattern เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม Design Pattern ที่ออกแบบมาให้การเปลี่ยนแปลงของวัตถุหนึ่ง สามารถเผยแพร่ไปยังวัตถุอื่นที่ตอบรับความเปลี่ยนแปลงนั้น ในคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ได้สอนวิธีการสร้าง class Observer และ Subject ด้วยตัวเองไปแล้ว แต่จริงๆ แล้วใน .net Core นั้น Microsoft มี interface ที่ช่วยให้เราสามารถสร้าง Observer Pattern โดยมีคุณสมบัติเป็น Push Notification และเพิ่มคุณสมบัติการตอบรับและการยกเลิกการตอบรับข้อมูล ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องข้อมูลหุ้นนะครับ ลองมาดูกัน ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อตอนที่ สอง ของตัว Observer Pattern นะครับ ตรงนี้ คราวนี้ตัวนี้เนี่ยอาจารย์จะเปลี่ยนประเภทของข้อมูลใหม่เพื่อให้เราเห็นข้อมูลได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ อันนี้เราจะเป็นตัวข้อมูลตัว Starter Project ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวข้อมูลที่เป็นตัว Stock ครับ อาจารย์มี class Stock ไว้ให้ Stock ก็จะมีตัว Symbol แล้วก็มี Price ที่เป็นราคานะครับ ตรงนี้ก็มี Constructor นิดหน่อยในการสร้างรับข้อมูล อาจารย์มี equal นะครับที่ override เข้ามาก็คืออาจารย์จะเช็คเฉพาะ symbol นั่นเองว่าเท่ากัน เพราะเผื่อเราจะได้อัปเดตข้อมูลจาก list รายการได้ง่ายๆนะครับตรงนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ไป override to string เพื่อเราจะได้เวลาอาจารย์พิมพ์ console.write ก็จะได้พิมพ์ได้ง่ายๆนะครับ แค่นั้นเองครับ ประมาณนี้ก็เป็นของตัว stock นะครับ จากนั้นเรามีคลาสตัว stock bar ซึ่งก็คือก็ไม่มีอะไรมากคือเป็นคลาสที่เก็บตัว stock เข้ามาครับ ตัวนี้รับตัว stock เข้ามา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีการรับตอนนี้ตัว stock ยังเป็น private อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็เราก็พอ add stock เข้ามาได้ใช่ไหมครับ มันก็มาเช็คดูว่า stock เนี่ยมันมีของเดิมไหม ถ้ามีของเดิมก็ลบออกแล้วก็ add ของใหม่ add ราคาใหม่เข้าไป ตรงนี้แหละที่อาจารย์เอา symbol ที่มาเช็คกันว่าที่ override ตัว equal ไปว่า ถ้าเราเช็คเฉพาะ symbol เหมือนกันอ่ะพอก็คือจบ เราไม่ต้องเช็คราคากับ symbol ด้วยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเราจะได้อัปเดตราคาในตารางของหุ้นได้ แล้วก็มีฟังก์ชันโชว์นะครับ ก็สำหรับในการ print stock list สวยๆ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครอยากจะลองทำตามดูก็สามารถโหลดตัวลิงก์ตัวโปรเจกต์นี้ตัว Starter Project ได้จากลิงก์ของคลิปวิดีโอใต้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นลิงก์ของ GitHub นะครับ แล้วก็มีลิงก์ของตัว Finish Project เอาไว้เปรียบเทียบได้ว่าเอ้ยโค้ดที่สำเร็จเป็นยังไง หรือว่าอยากดูโค้ดหรืออยากจะลองเปรียบเทียบดูหรือตรวจโค้ดดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาเริ่มกันดีกว่า คราวนี้เวลาเราจะสร้างเนี่ย อย่างแรกเลยคืออาจารย์จะต้องสร้าง เรามี เรามีตัว interface อยู่ สอง ตัวก็คือตัว IObservable ก็คือบอกว่าอันนี้มันคือเป็น provider แล้วก็มี IObserver เห็นไหมครับ ก็คือเป็นตัวรับข้อมูลนะครับตรงนี้งั้นอาจารย์จะขอสร้างคลาสหนึ่งขึ้นมาก่อนก็คือ คือถ้าเกิดเราใส่สต็อกเข้าไปตรงเนี้ยเรา add เป็นให้มันเป็น provider มันก็ทำได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่ามันผิดกฎของ single responsibility แทน เพราะว่าตัว stock ก็เป็นโมเดลเก็บข้อมูลเอาไว้ ก็เราอยากจะได้ provider เราก็สร้างคลาสใหม่ขึ้นมาตรงนี้ดังนั้นอาจารย์จะขอสร้างคลาสใหม่ขึ้นมาชื่อ stock provider นะครับตรงนี้ ก็อันนี้ก็จะเหมือนกับ subject นะครับ ตรงนี้เราก็จะ implement ตัว i observable นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ I observable ก็ using system ไปของตัว stock นั่นเองนะครับ ตรงนี้ พอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ implement interface มา เขาก็จะได้มีตัว subscribe เข้ามานะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขียนตัว unsubscribe ด้วย คราวนี้ตัว provider เนี่ยแน่นอนมันก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วคือ เขาก็จะพอเป็นแบบ push ปุ๊บเนี่ยเขาต้องรู้ว่า observer มันมีอะไรบ้างใช่ไหมเรางั้นเราต้องมีฟังก์ชันในการเก็บ list ของ observer เอาไว้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีการเก็บอีกแบบหนึ่ง คราวนี้เรามาดูกัน เราก็จะเก็บข้อมูล สอง ตัวนะครับ ตัวแรกตัวแรกเลยก็คืออ่าเป็น observer นะครับ ตรงนี้ก็เป็น I observer ของ stock เพราะเราจะรับส่งข้อมูลเป็น object ของ stock นั่นเองนะครับ ตรงนี้ observer เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมีตัว stock ไว้ด้วยที่เก็บไว้ตรงนี้นะครับ เป็น list ของ stock เพื่อเราจะได้เหมือนกับว่าเอาข้อมูลตรงนี้ไป push ใส่เข้าไปแล้วเราก็เก็บส่วนหนึ่งไว้ที่นี่นะครับ ตรงจริงๆตัว list ของ stock นี่อาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะครับ อันนี้แล้วแต่ คราวนี้เราก็เอามันไปสร้างเป็น constructor นะครับ ตรงนี้ generate constructor ขึ้นมาอ่ะได้มาแล้วนะครับตรงนี้ คราวนี้ในฟังก์ชัน subscribe เนี่ยก็คือโดยหลักๆเลยก็คือบอกว่าเราจะ subscribe เนี่ยโดยฟังก์ชันของ Microsoft เนี่ยเขาให้เขาจะเราจะมีฟังก์ชัน subscribe อยู่ที่ provider ด้วย แล้วก็ตัว observer ด้วยหมายความว่าเราจะสามารถ subscribe provider ไปที่ observer หรือ subscribe observer ไปที่ provider ก็ได้ แต่เขาจะ subscribe กันผ่านตัว interface นะครับ ฉะนั้นทั้ง สอง object ทั้งสองคลาสเขาจะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เขารู้แค่ว่าเขาจะสามารถคุยกันผ่านผ่าน interface ตัวนี้ได้ ฉะนั้นตัว subscribe เนี่ย เวลาเราสร้างปุ๊บเนี่ย เราก็จะสร้างมันพร้อมกับตัว unsubscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ subscribe เราก็เช็คก่อนนะตรงนี้ก็คือเราก็ต้องเช็คว่าเออถ้า observer เนี่ยมันไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ไม่ได้ contain ตัว observer ใช่ไหมตรงนี้ของใหม่ก็คือใน list รายการของของเก่าที่มีเนี่ยไม่ได้ contain นะครับ ตรงนี้เราก็ทำไมครับ เราก็ add มันเข้าไปนะครับ add observer นะครับตรงนี้ คราวนี้สังเกตได้ว่าตัว class ของตัว subscribe เนี่ยเขาจะ return เป็น IDisposable นะครับ IDisposable เนี่ยมันก็จะเป็น object ที่นั่นแหละเราเอาไว้เขียนกับเขาเรียกว่ามันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า dispose คือเหมือนทำลายทิ้งใช่ไหมโดยปกติ object ทั่วไปที่อยู่ในอ่าใน memory เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน dispose เอาไว้เพื่อให้เคลียร์ล้างหน่วยความจำจาก memory ซะ แต่ว่าในในกรณีของการ subscribe เนี่ยเขามองว่า dispose เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับยกเลิกหรือ unsubscribe นั่นเองครับตรงนี้กรณีเราก็จะมีก็ก็จะก็จะ return นะครับตรงนี้ unsubscriber นะครับ C R I B E R unsubscriber class นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนเรามาเขียนตัว unsubscriber เข้ามา มันจะหลักการคล้ายๆกับเหมือนกับตอนตอนนะครับตอนตอนที่เราทำตัวของตัว Momento หรือว่าเป็นของ ของตัว command เนี่ยไอตัว command เนี่ยเราก็จะมีสามารถแบบเรามี history ใช่ไหมที่จะเก็บว่าเอ้ยเราเคยทำคำสั่งอะไรไปบ้าง command อะไรเพื่อเราจะได้ undo กลับไปได้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเราจะมีคลาสที่ชื่อว่า unsubscriber เนี่ยเอาไว้สำหรับ manage พวกเนี้ยคล้ายๆเหมือน history ใน command เลยนะครับตรงนี้ก็คือหลักการอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าเรามา subscribe unsubscribe จริงๆมันก็คือมันจะมา handle ไอตัว list ของ observer นั่นแหละนะครับตรงนี้ unsubscriber นะครับตรงนี้อ่ะขึ้นมาครับงั้น unsubscriber ก็เหมือนกับเป็น list มันเหมือนกับเป็น class class หนึ่งที่เรามา handle ซึ่งตัวนี้เราจะเอามันมา return ในตรงนี้ ฉะนั้นมันก็ต้องมันต้อง implement ตัว IDisposable ด้วยนะตรงนี้ก็เป็น IDisposable ไป ซึ่งแน่นอนว่า IDisposable มันก็จะมีฟังก์ชันของการ dispose เนี่ยที่เราจะใส่ตัว unsubscribe เข้าไปนะครับตรงนี้ งั้นตัว unsubscriber เนี่ยหลักการก็จะเหมือน history คือเราเอามัน manage รายการตรงนี้ ฉะนั้นเราจะรับตัวทั้ง เราจะรับตัว observer เนี่ยมานะครับตรงนี้ แล้วเราก็จะรับตัว observer ที่เป็นรายการแล้วก็ observer ตัวใหม่นะครับเข้ามาด้วยนะครับก็เป็น iObserver ของ stock ปึ๊บอ่านะครับ ก็คือเป็นอ่า observer นะครับตรงนี้ก็คือเป็นตัวใหม่มาเสร็จแล้วเราก็จะเอามันอะมาเช็คนะครับเราก็สร้าง constructor ขึ้นมาเลยครับตรงนี้ปึ๊บอ่าขออภัยเราต้องใส่ underscore ด้วยนะตรงนี้อ่ะโอเคแล้วก็คือเราอัพตัวไอตัว observer มาเสร็จแล้วนั้น จากนั้นเนี่ยเราก็มาทำมันเพื่อให้มา unsubscribe ได้ก็คือบอกว่าถ้า unsubscribe คือเราบอกว่าถ้า ไอ observer เนี่ยมันไม่เท่ากับ null ใช่ไหมก็คือมันไม่ได้เป็นรายการที่ว่างจริงๆ เราจะไม่ว่างอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราจะ initialize มันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากันพลาดเอาไว้ ถ้ามันไม่เท่ากับ null ใช่ไหมครับเราทำไมครับ i ก็คือตัว observer ที่เป็น list รายการที่จะส่งมาจาก provider เนี่ย เราก็จะ remove ตัว observer นะครับออกนะครับตัว observer ที่เราเก็บมาตรงนี้ก็คือเป็นตัวใหม่อะออกแค่นั้นเองก็คือหลักการ ฉะนั้นเราก็จะ return ตัว unsubscribe ด้วย observer ตัว list รายการทั้งหมด แล้วก็ตัวเดี่ยวๆที่เราจะเนี่ยครับที่เรากด subscribe มา ก็คือเหมือนกับว่าเราเปิดช่องทางตัว unsubscribe อันนี้ไว้ให้ เพื่อเวลาตัวตัว observer เขาจะ unsubscribe เขาก็จะ call ไอ้ตรงเนี่ยฟังก์ชันในในนี้แหละ ในตัวไอ้ unsubscriber ก็คือเขาจะ call ฟังก์ชัน dispose ตรงนี้เพื่อจะลบออกนะครับตรงนี้แค่นั้นเองครับ โดยหลักการก็ประมาณนั้นคราวนี้เราก็เสร็จแล้วตัวฝั่ง provider นะครับ แค่นี้ขอเซฟไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเรากลับไปที่ตัว stock bar ครับ ตัว stock bar เราก็จะทำการ implement นะครับ ตัวนี้ตัว observer ครับ เราก็จะ implement ตัว i observer นี่ครับ ของ stock คราวนี้ IObserver ของ stock เนี่ยเราจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาอยู่ สาม ตัวด้วยกัน implement interface นะครับตัวนี้ก็มี on complete on error on next ก็คือหลักๆคือ on complete คือบอกว่าเนี่ยข้อมูลเนี่ยเราจะไม่ส่งอีกแล้วนะครับ เราก็บอกมาเพราะว่าตัวตัว subscriber หรือ provider ตรงนี้เนี่ยทาง Microsoft เขามองว่ามันเป็น stream ของข้อมูลหมายถึงว่าข้อมูลจะมีการส่งมาเรื่อยๆจะไม่ใช่แค่มันจะไม่ใช่การส่งครั้งเดียว จะมีการส่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลา ฉะนั้นพอส่งเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการยกเลิกหรือว่าการหยุดนะครับตอนนี้นี่การหยุดเนี่ยอาจารย์ขอเขียนไว้คร่าวๆกันว่าเออเราเขียนไว้ว่าเออ done แล้วกันนะครับ ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะไม่ส่งข้อมูลเพิ่ม ก็คือเราสามารถ call ฟังก์ชันที่บอกว่าเอ้ยเราหยุดการทำงานไม่ unsubscribe หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป ส่วน on error ก็ให้ print error ขึ้นมากรณีนี้เราไม่มีครับฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ไม่ทำอะไรกับมันเลยครับ ก็ do nothing เอาไว้ก่อน ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้ครับ ตรงตรง on next เนี่ยเราจะมาเขียนมันเพิ่มนั่นเองนะครับตรงนี้ ซึ่งตัว on next เนี่ยที่มาเขียนมันเพิ่มก็คืออย่างที่บอกไปว่าตัว add stock ใช่ครับตรงนี้ add stock เราก็จะมานะครับมาเช็คดู stock ดูเสร็จแล้วเราก็จะ print นะครับ ฉะนั้นตรง on next เนี่ยอาจารย์บอกว่าเมื่อรับข้อมูลที่ push มาเป็น stock แล้วอาจารย์ก็จะ add stock มันครับ add เข้าไปใน list รายการ มันก็จะเข้าไปใน link list ใช่ไหมครับของตัว class stock bar ตัวนี้ จากนั้นเราก็โชว์ซะ เพื่อให้มัน print ออกมาให้เห็นหน้าจอว่าเอ้ยมันมีรายการอะไรบ้างใน stock bar ประมาณนี้ คราวนี้อีกนิดนึงก็คือตรง stock provider เรากลับมา คราวนี้เราจะต้องการ push ข้อมูลไปแล้ว ไอ้ตรงนี้น่ะก็คือเป็นฟังก์ชันที่มันจะลิงก์ subscribe unsubscribe คราวนี้วันนี้ก็คือเราจะต้องต้อง push มันยังจะมีฟังก์ชันเพิ่มอยู่ สอง อันนะที่เขียนเพิ่มในของเขียนก็คือ อันแรกเลยคือเป็น notify ครับ observer ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะเรา notify มัน เราก็จะ iterate ตัว observer นะครับ ตรงนี้ใน observer รายการของ observer แล้วเราก็จะบอกว่าอะไรครับ on next นี่ครับ เราก็จะ call on next มัน คราวนี้เราก็ต้อง call value ด้วย เราก็ต้องใส่ตรงนี้ stock value อ่า value อ่ะแน่นอน ซึ่งจริงๆ notify เนี่ย เราอาจจะตั้งเป็น private ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับว่าเราจะตั้งไงสมมติอาจารย์ตั้งเป็น private ไว้เพื่อเราไม่ให้ call มั่วซั่ว แต่ว่าเราเหมือน process task ข้างในในในตัวของ stock provider เนี่ย เราก็สั่งให้มัน notify อีกอันนึงก็ทำฟังก์ชันคล้ายๆกันเลยนะครับ copy มาเลยแล้วกันก็คือให้เห็นว่ามัน complete แล้วนะครับ อันนี้เราก็บอกว่าอ่าเป็น end notify แล้วกันนะครับ ตรงนี้ observer นะครับ ตรงนี้เราก็จะสั่งมัน on complete คือบอกว่าอ่ะจบแล้วนะอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเองครับ ก็เป็นฟังก์ชันเฉยๆแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราเขียนว่าเราจะส่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะปิดโปรแกรมเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีโอกาสได้ call ตัว on completed เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้มันเหมือนก็เป็นฟังก์ชันเอาไว้ให้เปิดเอาไว้ให้เราเขียนเหมือนก็เหมือนก็เป็น template method นะคือเปิดเอาไว้ให้เรา implement หรือว่าเขียนโค้ด customize ไปว่าเราอยากจะทำอะไรหลังจากที่เราจะ subscribe หรือ provider เสร็จอะไรก็ว่ากันไป แต่ on error เนี่ยเราส่งกันข้างในเครื่องใน memory เราจะไม่ได้เจอ on error อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องหาทางที่จะ call ตัวตัว notify ใช่ไหมครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาก็คือเรา add stock เข้าไปในตัว stock provider นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เรา add เข้ามานะครับ ตรงนี้ public void add stock นะครับ ตรงนี้อ่านะครับ stock value นะครับตรงนี้ ถ้าเรา add stock มาปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องทำการเช็คก็เหมือนกับ stock bar เลยครับ ตรงนี้อาจารย์จะเอาขออนุญาตก๊อปมาเลยแล้วกันปุ๊บนี่เรา add stock มาปุ๊บ แต่คราวนี้เรา add มาเนี่ย เราไม่จบนะครับ เรา add มาเสร็จปุ๊บ เราก็ทำไมครับ เราก็สั่ง notify observer นี่ก็คือเอาค่า stock เนี่ยส่งกลับไปให้ด้วย นั่นเองประมาณนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราก็ส่วน end notify อันนี้ขอเป็น public แล้วกันนะ ขอไปก็เราจะได้ call จากข้างนอกได้ แต่ notify เนี่ยเราเหมือนกับว่าทำงานให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อย call เราอาจจะตั้งเป็น private หรือ public ก็แล้วแต่ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้จารย์ตั้งไว้เป็น private ไว้ก่อน เสร็จแล้วครับเรียบร้อย คราวนี้เราลองมาเช็คกันที่ main กันนะครับ ตรงนี้ main main function ก็เริ่มต้นเลยก็เดี๋ยวเราลองอ่าสร้างตัว provider ก่อนนะตรงนี้อาจารย์ก็จะสร้างเป็น provider นะครับ provider เนี่ยอ่าก็ new stock provider ปึ๊บมานะครับตรงนี้ จากนั้นเราก็ไอตัว stock provider เนี่ยเราจะรับพารามิเตอร์ก็คือตัวอ่า list ของตัว observer ใช่ไหมตรงนี้อ่ะขออภัยนะครับ เราไม่ต้องรับนะเรามารับตรง subscribe นะครับ ตรงนี้เอออาจารย์ไม่ต้อง implement อะไรพวกนี้นะ อันนี้ขออภัยลบออกนะครับอ่ะโอเค จากนั้นเราก็มาที่ observer นะครับ เราก็อ่าตัว stock bar หนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็ implement เราก็สร้างตัว stock bar หนึ่งขึ้นมา จากนั้นเราก็ subscribe ใช่ไหมครับเราก็เป็น provider dot subscribe ตัว stock bar หนึ่งเข้าไปครับอันนี้เรา subscribe ผ่าน provider นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ลองอ่าครับลอง push information ดูนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะเริ่มอ่า call อ่า provider dot add stock จากนั้นก็ new stock นะครับ ตรงนี้ Google นะครับ อันนี้สมมติอ่ะสิบ สิบ ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เราก็ลองดู provider dot add stock new stock Microsoft อ่าสามสิบอ่ะยี่สิบแล้วกันอ่ะอย่างเงี้ยครับปึ๊บมา แล้วเดี๋ยวเราลองรันดูนะครับตรงนี้
อ๋อรอบแรกที่สั่งมาสั่งเบอร์ยี่สิบสี่มิลลิเมตรมาอืม
ขออภัยนะครับอ่า observer observer เราต้องอ่ามันเป็น null เนาะเราต้อง initialize มันด้วยนะครับตรงนี้ stock provider
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ initialize ตัว list ด้วยนะครับ ตรงนี้เท่ากับ new list ของ stock อ่าโอเคนะครับ ขออภัยอาจารย์ลืมนี่นะครับ initialize ให้มันเป็นไม่ให้มันเป็น null นั่นเองนะครับ ตรงนี้อ่าโอเค เรากด run ได้เลยนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ย เรา run นะครับ ตัวเราพอเรา add ตัว stock ของ Google ไปครับ มันก็จะ return มาเป็น สิบ ครับพอเราบอกว่า add ตัว stock ของ Microsoft ใช่ไหมครับ ก็เป็น ยี่สิบถูกไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเข้าไปใหม่ เราเพิ่ม Google เป็นเราเปลี่ยนราคาสมมติเป็น สิบห้า แทนนะครับ ตรงนี้ มันก็จะอัปเดตราคาให้นะครับ ตรงนี้จาก สิบ เป็น สิบห้า นี่ก็จะ call สาม ครั้งนะครับ ครั้งที่ สาม ก็คือราคาของ Google ก็จะเปลี่ยนเป็น สิบห้า แล้วนะครับ ก็จะเป็นการนะครับ subscribe คราวนี้ subscribe เนี่ยมันก็จะมีประเด็นก็คือว่าเรากลับไปที่ตัวอ่า stock bar ครับตรงนี้ คือตอนนี้เนี่ยในโค้ดเนี่ยเราบอกว่าเราใช้ provider subscribe ตัวอ่าตัว observer ใช่ไหมจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะเขียนตัวให้ตัว observer มัน subscribe กลับกันได้นะครับไหนๆมันก็เป็นฟังก์ชันที่มันก็ควรจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะจะเขียนไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับตรงนี้ ตัวอ่า subscribe ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นอ่า public void subscribe คราวนี้แน่นอนตัวมันตัวตัว stock bar เนี่ยมันเป็น iObserver แสดงว่าถ้ามันจะ subscribe มันต้องไปรับพารามิเตอร์ของ iObservable มาไหมก็คือรับตัวส่งมานั่นเอง observable ของ stock นะครับ ตรงนี้ก็เป็น provider ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อมันอย่างนี้ ก็แปลว่าถ้าเรารับมาเราก็สั่งเหมือนเดิมครับก็คือสั่งว่า provider dot subscribe ใช่ไหมครับ ตรงนี้ แล้วก็ object นี้นะครับแค่นั้นเอง คราวนี้เวลามา run subscribe พวกมันก็จะ return อย่างที่บอกไปมัน return object ที่ว่า IDisposable มา ตรงนี้แหละจะเป็น object ที่ใช้ในการ unsubscribe ในภายหลังฉะนั้นอาจารย์จะขอสร้างอีก object หนึ่งขึ้นมา ชื่อ unsubscriber นะครับ ตรงนี้ จริงๆใช้เป็นนี้ก็ได้ครับ เป็น IDisposable ก็ได้ unsub ไปนะ unsubscriber อ่านี่นะครับ เราก็จะบอกเลยว่ามันให้เอาไว้มัน unsubscribe ครับ เราก็ assign มันปุ๊บใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็คือบอกว่าเราก็จะมีตัว unsubscribe แล้วนะครับสำหรับใน unsubscribe ฉะนั้นเรามีฟังก์ชัน subscribe เราก็ควรจะมีฟังก์ชันอ่า unsubscribe ด้วย unsubscribe ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็เอา unsubscriber เราก็เช็คก่อนว่ามันเท่ากับ null ไหมใช่ไหม if unsubscriber ไม่เท่ากับ null นะครับ เราก็ unsubscriber dot dispose เพราะว่าตัวอย่างที่บอกตัว dispose มันก็จะไปรันอะไร มันก็จะไปรันนี่ครับ remove ออกตัว list ของตัว observer ที่เขาจะต้องส่งในรายการ observer ทั้งหมดใช่ไหมครับ อย่างแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ลิงก์มันก็จะลิงก์ไปถึง observer ที่เก็บไว้ใน stock provider อยู่แล้ว โอเค คราวนี้ได้แล้วนะครับ เราก็กลับมานี้ เรา subscribe อันนี้ก็คือ provider subscribe to observer นะตรงนี้ อาจารย์จะคอมเมนต์ไว้ครับ เราเขียนใหม่กันหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น observer subscribe นะครับ ตรงนี้ to provider แน่นอนอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งกลับกันเป็น stock bar หนึ่ง dot subscribe provider นะครับตรงนี้ นี่ใช้อย่างนี้แทนนะครับตัว stock bar หนึ่งพอเรา subscribe อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเราก็จะสามารถ unsubscribe ได้งั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะขอลอง call ดูนะก็เป็น stock bar หนึ่ง dot unsubscribe พอ unsubscribe unsubscribe ปุ๊บแปลว่าอะไร แปลว่า change ที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่มีการส่งข้อมูลนะครับ ตรงนี้ no push information เกิดขึ้นก็คือเอาราคาในอัปเดต สิบห้า ใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ได้อย่างนี้อ่ะเราลองมารันกันดูก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอมัน subscribe ปุ๊บเนี่ย เราก็จะปริ้นตัว สิบ กับ ยี่สิบ มาใช่ไหมครับ ตรงนี้ปริ้นมา สอง ครั้งเนาะเป็นรายการ พอ unsubscribe ปุ๊บปริ้นสิบห้า มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมี สิบ กับ ยี่สิบปริ้นสองครั้ง แต่พอเรา สิบห้า ปุ๊บ ไม่เกิดอะไรขึ้น แน่นอนเราก็สามารถที่จะ subscribe ได้ใหม่นะครับ ตรงนี้ สมมติว่าอาจารย์ subscribe ใหม่ re subscribe นะครับ ตรงนี้เรา subscribe อีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็อัปเดต Google เนี่ยเป็นราคาเป็น ยี่สิบห้า แทนปุ๊บนะครับ ตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวพอเราระหว่างที่เรา unsubscribe เนี่ยสิบห้า มันไม่ขึ้นใช่ไหมแต่พอเรากลับมา subscribe ใหม่ปุ๊บราคาก็อัพให้เป็น ยี่สิบห้า ให้เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถที่จะ subscribe unsubscribe ได้ได้เรื่อยๆ สุดท้ายก็คือ on complete เราก็สามารถที่จะเอาไว้ call ได้ในกรณีที่ที่เราจะนะครับมัน call ตรงๆก็ได้คือ call เหมือนกับว่าจบการทำงานอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราจะ call มันผ่านตัว provider นะเพราะเราจะได้ call ทั้งหมดก็คือ end notify นั่นเองอาจารย์ก็จะพิมพ์แบบว่า end provider dot end notify observer นะครับตรงนี้ ขออภัยนะอ่าอ่าเราไม่ต้องมี stock value แล้ว เพราะเราจะ end notify นะครับ ตรงนี้ลบออกปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ได้แล้วก็คือเรียบร้อยเพราะมันก็จะบอกว่าแจ้งมาว่าเอ๊ะมันไม่มีการส่งแล้วนะ ก็จะขึ้นว่า done นะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ done จบแล้ว ตอนนั้นเองงั้นอยู่ที่ว่าอันนี้คือในโค้ดที่เขียนอาจารย์ไม่ได้ใส่อะไรอาจารย์แค่ปริ้นมาให้เฉยใน on complete ถูกไหมแต่ความจริงแล้ว แต่ละ observer เนี่ยเขาอาจจะมีอะไรอ่ะเรียกว่ามีฟังก์ชันของ on complete ทำงานไม่เหมือนกันใช่ไหมเรา observe ไปอย่างที่บอกว่าอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีทั้งอ่าทั้งชีตทั้งชาร์ตใช่ไหมที่มา subscribe ตัว data source ตัวนี้เหมือนกันอันนี้อาจารย์มีแค่ stock bar ตัวเดียวให้เห็น แต่ความจริงถ้าเกิดเรามี subscriber หลาย ๆ ตัวที่เราคุยกันผ่าน interface เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าไอตัว sub ตัว observer เนี่ยที่เขา subscribe ไปแล้วเนี่ยพอเขายกเลิกใช่ไหมเขาอาจจะต้องมีงานที่เขาต้องทำต่างหาก ซึ่งนั่นแหละเขาจะมาทำหลังจากที่การจบการทำงานแล้วเขาจะมาทำใน on complete ตรงนี้ ซึ่งแต่ละคลาสก็อาจจะทำงานได้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ Microsoft เขาก็เผื่อตรงนี้เป็น template method เผื่อไว้ให้ถ้าเผื่อให้เราแทรกลงไปได้นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่อยากทำตามดูอาจารย์บอกอีกครั้งหนึ่งคลิปลิงก์นั้นอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็มี Starter Project แล้วก็มี Finish Project นะครับ ตรงนี้ แล้วก็สำหรับคนที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะอาจารย์จะมาตอบให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย